เวลาพูดถึงโรคสะเก็ดเงินเนี่ยหลายคนก็คงนึกถึงแค่โรคผิวหนังใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นเยอะเลย และมันก็ไปเกี่ยวข้องกับหัวใจของเราโดยตรงเลยด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงความสัมพันธ์ที่หลายคนคาดไม่ถึงนี้กันครับ เปิดมาก็ขอเริ่มด้วยตัวเลขที่บอกเลยว่าน่าตกใจมากนะครับ คือคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจสูงกว่าคนปกติถึง 50%ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเลย สูงกว่าตั้งครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ โอเค ก่อนจะไปกันต่อ เรามาทำความรู้จักเจ้าโรคสะเก็ดเงินกันแบบเร็วๆก่อนนะครับ อ้างอิงจากข้อมูลของโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณนะฮะ โรคนี้เนี่ยมันคือโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรัง ที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของเราเองนี่แหละครับ ที่ทำงานผิดปกติไปหน่อย มันเลยไปเร่งให้เซลล์ผิวหนังโตเร็วจนผิดสังเกต และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ โรคนี้ไม่ติดต่อนะครับ ย้ำอีกทีว่าไม่ติดต่อ ทีเนี้ยคำถามใหญ่ที่ทุกคนน่าจะสงสัยเหมือนกันก็คือ แล้วแค่โรคที่ผิวหนังเนี่ยนะ มันจะไปเกี่ยวอะไรกับหัวใจได้ยังไง น่าคิดใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ เอาละครับ มาดูกันที่ประเด็นแรกกันเลย อย่างที่บอกไปตอนต้นครับว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ที่ผิวหนัง มันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นเยอะเลยครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เท่ากันทุกคนนะครับ มันขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคด้วย คือยิ่งอาการที่ผิวหนังหนักเท่าไหร่ ความเสี่ยงก็จะยิ่งพุ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยครับ อย่างในกลุ่มคนที่เป็นสะเก็ดเงินแบบรุนแรงเนี่ยนะฮะ โอกาสที่จะเกิดภาวะหัวใจวายเนี่ยอาจจะสูงกว่าคนปกติถึง 3 เท่า โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น keyword สำคัญของเรื่องนี้จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของผิวหนังครับ แต่เป็นเรื่องของการอักเสบต่างหาก เป็นการอักเสบที่มันไม่ได้อยู่แค่ที่ผิว แต่มันกระจายไปทั่วทั้งร่างกายเลย หรือที่เขาเรียกกันว่า systemic inflammation โดยมีต้นตอมาจากผิวหนังของเรานี่เองครับ โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่าตัวการคือการอักเสบ ทีนี้มาดูกันต่อในส่วนที่ 2 ครับว่า แล้วไอ้เจ้าการอักเสบเนี่ยมันเดินทางจากผิวหนังไปป่วนหัวใจของเราได้ยังไงกันแน่ ภาพที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับ นักวิทยาศาสตร์เขามีชื่อเรียกเท่ๆให้ด้วยนะว่า psoriatic march หรือถ้าแปลตรงๆก็คือการเดินทัพของโรคสะเก็ดเงินครับ มันเหมือนเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่เลย คือพอผิวหนังอักเสบปุ๊บ ร่างกายก็จะปล่อยสารอักเสบออกมา แล้วเจ้าสารพวกนี้มันก็จะลอยไปตามกระแสเลือดไปทั่วร่างกายเลยครับ แล้วมันก็ไปทำให้ส่วนอื่นๆ อักเสบตามไปด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หลอดเลือดของเรา และปลายทางสุดท้ายของกระบวนการนี้ก็คือ ภาวะหลอดเลือดแดงแข็งนั่นเองครับ ถ้าจะให้ลงลึกไปอีกนิดนึงเนี่ย ไอสารอักเสบที่ว่าเนี่ยมันก็มีตัวละครหลักๆ อยู่หลายตัวเลยครับ อย่างพวก TNF alpha interleukin 17 interleukin 3 พวกนี้แหละครับ คือตัวการสำคัญเลย หน้าที่ของมันก็เหมือนเป็น messenger ที่คอยส่งข่าวร้าย ส่งสัญญาณการอักเสบไปทั่วร่างกายนั่นแหละครับ และนี่ก็คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มาช่วยยืนยันว่าคอนเซปต์ Psoriatic March เนี่ยมันเกิดขึ้นจริง ๆ และพอหลอดเลือดของเราอักเสบเรื้อรังไปนานๆ มันก็จะเริ่มแข็งตัวครับ กลายเป็นภาวะที่เรียกว่า atherosclerosis หรือภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง ซึ่งเจ้านี่แหละครับ คือต้นตอหลักๆ ของโรคที่น่ากลัวอย่างหัวใจวายเฉียบพลัน หรือว่าโรคหลอดเลือดสมองเลย พอเห็นภาพกลไกทั้งหมดแล้ว หลายคนอาจจะเริ่มกังวลแล้วใช่ไหมครับว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองเสี่ยงแค่ไหน มาดูกันต่อในส่วนที่ 3 เลยครับ เราจะมาประเมินความเสี่ยงที่แท้จริงกัน ปกติเวลาพูดถึงความเสี่ยงโรคหัวใจเราก็จะนึกถึงพวกสูบบุหรี่ความดันสูง ไขมันสูงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ย มันมีตัวเสริมเข้ามาอีก ก็คือการอักเสบทั่วร่างกายนี่แหละ แล้วก็ความผิดปกติของหลอดเลือดที่ตามมา ที่พีคที่สุดก็คือวงการแพทย์เขายกให้โรคสะเก็ดเงินเป็นปัจจัยเสี่ยงอิสระตัวหนึ่งเลยนะครับ หมายความว่าต่อให้เราไม่มีปัจจัยเสี่ยงอื่นเลย แค่การเป็นโรคสะเก็ดเงินอย่างเดียวก็เพิ่มความเสี่ยงได้แล้ว ด้วยเหตุผลนี้แหละครับ องค์กรใหญ่ๆ อย่างสถาบันโรคผิวหนังของอเมริกา เขาเลยออก guideline ที่น่าสนใจมาก เขาแนะนำว่าสำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินแบบรุนแรงเนี่ย เวลาคำนวณคะแนนความเสี่ยงโรคหัวใจ ให้เอา 1.5 เข้าไปคูณเพิ่มเลย คือเพื่อเป็นการปรับคะแนนให้มันสะท้อนความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่จากโรคสะเก็ดเงินได้สมจริงมากขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็มีคำแนะนำสำคัญมากๆ จากองค์กรการแพทย์เหล่านี้เลยนะครับ เขาบอกชัดเจนเลยว่า ผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินทุกคนควรได้รับการประเมินความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดทันทีที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรค คือไม่ต้องรอให้มีอาการอะไรเลยครับ เจอว่าเป็นสะเก็ดเงินตุ๊บ ต้องเช็คเรื่องหัวใจควบคู่ไปด้วยเลย เป็นการเน้นว่าต้องคัดกรองเชิงรุกกันตั้งแต่เนิ่นๆเลย เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว รู้ถึงความเสี่ยงแล้ว ทีนี้เราจะทำยังไงต่อดี ส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาพูดถึงแผนจัดการเชิงรุกกันครับ มาดูกันว่าเราจะรับมือกับความเสี่ยงนี้ยังไงได้บ้าง สำหรับคนที่กังวลนะครับ จริง ๆ มันมี 3 step ง่าย ๆ ที่ควรทำเป็นอย่างแรกเลยนะหนึ่งเลยคือคุยกับคุณหมอครับ ทั้งหมอผิวหนังที่เราหาอยู่ แล้วก็อาจจะต้องคุยกับหมอหัวใจด้วย 2. อันนี้สำคัญมาก ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ครับทำให้มันดีต่อสุขภาพมากขึ้น และ 3 ก็คือต้องไปตรวจเช็คสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะเรื่องหัวใจนี่แหละครับ อย่างที่เห็นในภาพเลยครับ พื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการป้องกัน ยังไงก็หนีไม่พ้นเรื่องไลฟ์สไตล์ครับ เรื่องการกินอาหารดีๆ การขยับร่างกายออกกำลังกาย และโดยเฉพาะการเลิกสูบบุหรี่เนี่ยสามอย่างนี้คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดแล้วครับ ที่เราจะใช้สู้กับความเสี่ยงนี้ได้ และเวลาไปหาคุณหมอเพื่อตรวจเช็คเนี่ยนี่คือ checklist สำคัญสำคัญที่ต้องคอยดูเลยครับ ความดันเลือดเป็นยังไง ระดับไขมันในเลือดล่ะ น้ำตาลในเลือดสูงไหม แล้วก็น้ำหนักกับรอบเอวด้วย พวกนี้คือตัวเลขที่จะช่วยให้เรากับคุณหมอ ติดตามแล้วก็ควบคุมความเสี่ยงต่างๆ ได้อยู่หมัดเลยครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆมากๆเลยนะครับ ย้ำเลยว่าต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือ ต่อให้ผื่นที่ผิวหนังของเราจะดูดีขึ้น หรือหายไปจนผิวเรียบเนียนแล้วก็ตาม ไม่ได้หมายความว่าการอักเสบข้างในร่างกายมันจะหายไปด้วยนะครับ ไอ้ความเสี่ยงต่อโรคหัวใจเนี่ยมันยังอยู่ เพราะฉะนั้นถึงผิวจะสวยแล้ว ก็ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องหัวใจกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ห้ามการ์ดตกเด็ดขาด สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันนะครับว่า จริงๆ แล้วการดูแลผิว มันอาจจะหมายถึงการดูแลหัวใจของเราไปด้วยในเวลาเดียวกัน ใช่หรือไม่ ก็หวังว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ จะทำให้หลาย ๆ คนได้มองโรคสะเก็ดเงินในมุมที่ต่างออกไป แล้วก็หันมาใส่ใจสุขภาพในภาพรวมกันมากขึ้นนะครับ